กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ดำเนินโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง มุ่งเน้นการพัฒนาในระดับหมู่บ้านและชุมชน ส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถวิเคราะห์ศักยภาพด้านต่างๆในพื้นที่ของตนเองร่วมกัน เพื่อกำหนดแนวทางพัฒนาหมู่บ้านให้มีความเข้มแข็งในอนาคต และวางแผนการผลิตที่มีมาตรฐาน และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ซึ่งก่อให้เกิดรายได้ที่สูงขึ้น และยกระดับความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านให้ดีขึ้น โดยใช้กลไกการบริหารงานระดับพื้นที่ โดยในส่วนระดับภูมิภาค ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ เพื่อดำเนินการจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน หรือใช้เวทีการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ หรือ เอส ซี ดี ในการสนับสนุนการดำเนินงาน ร่วมกับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน ทั้งนี้ในส่วนของอำเภอแสวงหา คณะทำงานได้พิจารณาคัดเลือก บ้านริ้วหว้า หมู่ที่สอง ตำบลบ้านพาน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง เป็นหมู่บ้านที่มีความพร้อมในการพัฒนาด้านการเกษตร โดยมีสินค้าเกษตรที่ต้องการพัฒนาก็คือ ชะอม โดยบ้านริ้วหว้า หมู่ที่สอง ตำบลบ้านพาน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ไร่ โดยมีคลองชลประทานไหลผ่าน ประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ครัวเรือน เป็นประชากรที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมจำนวน ห้าสิบสาม ครัวเรือน เกษตรกรส่วนใหญ่ทำนา ทำอ้อย และปลูกพืชผักตามลำดับ ทั้งนี้บ้านริ้วหว้า ถือว่าเป็นแหล่งผลิตชะอมที่สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนเกษตรกรในพื้นที่ โดยมีเกษตรกรปลูกชะอมประมาณ สามสิบ ครัวเรือน และมีการรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน ในการนี้เกษตรกรนำโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตร และสมาชิก ได้ร่วมกันวิเคราะห์ศักยภาพ สถานะการดำเนินงานของกลุ่ม และจัดทำแผนธุรกิจ ซึ่งสมาชิกมีมติร่วมกัน เห็นชอบที่จะพัฒนาการผลิตชะอมให้ได้รับมาตรฐาน และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้มีคุณภาพตรงกับความต้องการของตลาด โครงการผลิตพืชปลอดภัยได้มาตรฐาน และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตชะอม บ้านริ้วหว้า ตำบลบ้านพาน วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถผลิตพืชตามระบบมาตรฐาน จี เอ พี และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตชะอมได้ โดยมีผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินโครงการ คือเกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในการผลิตพืชให้ได้รับมาตรฐานพืชปลอดภัย หรือ จี เอ พี และเกษตรกรสามารถแก้ไขปัญหาการผลิตพืชของตนเอง ทำให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนในการประกอบอาชีพต่อไป